สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Learn and Share สื่อ IT สร้างสรรค์สไตล์ครูทิพย์นะคะ ซึ่งครูทิพย์เนี่ยก็ได้จัดทำคลิปดีๆค่ะ มานำเสนอเป็นการแบ่งปันความรู้ร่วมกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี พิเศษค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากว่ามีคุณครูอยู่ท่านหนึ่งค่ะ สอบถามมาหลังไมค์นะคะว่า เอ๊ะเนี่ยเราอยากได้หน้าจอของ OBS ทั้งหมดเลย เอาไปแสดงใน Google Meet ทำยังไงคะคุณครูทิพย์ก็ไปหามาให้แล้วนะคะ อาจจะตอบช้าไปสักนิดนึงต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ สาม ขั้นตอนค่ะ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราทำการติดตั้งฟีเจอร์ค่ะ ฟีเจอร์ของ OBS นะคะ ที่ชื่อว่า OBS Virtual Cam ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองค่ะ เมื่อเราทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะปรากฏอยู่ในหน้าจอของ OBS Studio ของเรานะคะ เราก็ทำการกด Start ค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยเริ่มใช้งานนะคะ ในขั้นตอนที่สองเนาะ ส่วนขั้นตอนที่สามก็คือเราเข้าหน้าจอของ Google Meet ใช่ไหมคะ ไปถึงในส่วนของที่เราทำการเปลี่ยนกล้องเนี่ยค่ะ เราก็เปลี่ยนกล้องให้เป็นชื่อว่า OBS Camera สาม ขั้นตอนแค่นี้ค่ะ แต่ถ้าคุณครูยังสงสัยว่าเข้าไปทางไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคือเรามาที่หน้าจอของ Google Chrome ก่อนค่ะ แล้วทำการพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะคะ ก็พิมพ์คำว่า OBS OBS Virtual Camera เนี่ยค่ะ เจอแล้วนะคะ ปึ๊บ จากนั้นนะคะ เราก็โหลดตัวนี้ค่ะ เลือกคำว่า OBS Virtual Cam นะคะ
Visual Cam นะคะ
เพื่อทำการติดตั้ง
เพื่อทำการติดตั้ง จากนั้นนะคะ
จากนั้นนะคะ นี่เขาก็จะเราก็จะมาหาตรงคำว่า
นี่เขาก็จะเราก็จะมาหาตรงคำว่า
get to
download
download go to download ค่ะนี่เขาก็จะติดตั้งตรงนี้ให้เรานะคะ
go to download ค่ะนี่เขาก็จะติดตั้งตรงนี้ให้เรานะคะ
ตรงด้านล่างอาจจะมองไม่เห็น
ตรงด้านล่างอาจจะมองไม่เห็น
เราก็
เราก็
คลิกเข้าไป
คลิกเข้าไป
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนที่สองกันแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองก็เป็นในเรื่องของการเปิดการใช้งานของ OBS Virtual Camera นั่นเองค่ะ มาชมพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็มาที่เมนู Tool แล้วก็เลือกตรงคำว่า Virtual Cam ค่ะ สังเกตนะคะ นี่มาตอนนี้ละ จากนั้นค่ะให้เลือกติ๊กตัวนี้หนึ่งครั้งนะคะหนึ่งตรงนี้ติ๊กไว้ ตรงนี้ทำไมถึงต้องติ๊กตัวนี้ก็เพราะว่าเวลาภาพแสดงหน้าจอมาค่ะ เราจะมาให้แบบว่าเหมือนกับเป็นภาพแบบสะท้อนกับกระจกค่ะ ตัวหนังสือก็จะสลับกันใช่ไหมคะ อันนี้คือเหมือนกับว่าภาพมาแบบไหน เราก็ไปแบบนั้นเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนค่าอะไรค่ะ ก็คือเป็น OBS Camera ตัวนี้จะต้องให้เหมือนกันกับ ใน Google Meet ด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ กดตรงคำว่า Start พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดหน้าจอนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนที่สอง เดี๋ยวไปชมขั้นตอนที่สามต่อเลยค่ะ ในส่วนของขั้นตอนที่สามใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูทิพย์จะมาเพิ่มตัวนี้ก่อนปุ๊บ แล้วก็เพื่อจะได้เห็นหน้าหน้าจอคล้ายๆกันเนาะ กดตัวนี้ แล้วครูทิพย์ก็ไปเลือกตัวนี้ค่ะ เสร็จละ โอเค อันนี้เป็นขั้นตอนที่สามเนาะ แล้วครูทิพย์ก็จะ start ตัวนี้ปึ๊บ อ่า ขั้นตอนที่สามของครูทิพย์นะคะ ก็คือหลังจากที่เราเข้ามาหน้า Google Meet แล้วนะคะ มากดตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าของคุณครูไม่มีตัวนี้ใช่ไหมคะ คุณครูก็กดสร้างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตอนนี้คุณครูทิพย์มีแล้ว กดคลิกเข้าไปปึ๊บ ระหว่างนี้รอนิดนึงค่ะ เอ่อ เราก็รอให้หน้าจอเขาปรากฏขึ้นมาเนาะ โอเค มาแล้ว ในส่วนตัวนี้นะคะ ตรงนี้ตั้งค่าต่างๆ ไมโครโฟนเดี๋ยวครูทิพย์ปิดไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเสียงจะสะท้อนกันนะคะ ส่วนตัวนี้เปิดกล้อง ตอนนี้กล้องปิดอยู่นะคะ เรื่องของการตั้งค่า มาในส่วนของการตั้งค่านะคะ เราก็มาที่วิดีโอ ตรงนี้เป็นตัวโมโค เอ่อ เป็นกล้องตัวอีกตัวหนึ่งของครูทิพย์นะคะ เราก็มากดตัวนี้ แล้วก็มาเลือกตรงคำว่า OBS Camera ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ หน้าต่างก็จะเหมือนกัน นี่ ตึ๊ดๆๆๆมาเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ครูคุณทิพย์ก็ต้องไปแก้ตรงนี้ก่อนค่ะ ตัวนี้เนาะ เอาตัวแคมหน้าจอเนี่ยเลื่อนลงมา โอเค อ่ะ ทีนี้ก็จะเห็นภาพตัวเองแหละ แล้วครูทิพย์ก็ย่อตัวนี้ลง อืม เพราะฉะนั้นหน้าตาตัวนี้เป็นแบบไหน เขาก็จะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ เราก็ได้แล้วค่ะ ในส่วนนี้ แต่ถ้าในกรณีเราทำเป็นสไลด์โชว์ใช่ไหมคะ อ่ะ คุณครูทิพย์ปิดตัวนี้ก่อน เพื่อจะได้ไม่งง โอเค นี่ ถ้าเป็นมีภาพ เป็น image ขึ้นมา อ่ะ อันนี้เป็น image ภาพอันเดิมของครูทิพย์นะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้ก็จบเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ในการ ถ้าสมมติเราจะเป็นหน้าตานี้ใช่ไหมคะ ส่งหน้านี้ไป เราก็ไปดูหน้าต่างของนี่มาแล้ว งั้นตอนนี้เราสามารถที่จะใช้หน้าจอของ OBS ดึงเข้ามาใน Google Meet ของเราก็ได้ แต่ถ้าในกรณีคุณครูจะมีในส่วนของสไลด์เข้ามานะคะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูนะคะ ขอสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ขอให้คุณครูรักษาสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ ก็ดูแลตัวเองค่ะ การ์ดอย่าตกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย